สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่มีน้องผู้ชายท่านหนึ่งนะครับได้มาชมคลิปแล้วก็ คอมเมนต์ถามด้านล่างไว้นะครับว่า ถ้าเกิดว่าน้องเขามีข้อมูลที่เป็นชื่อและก็นามสกุลอย่างนี้นะครับ เขาต้องการจะตัดเอาชื่อออกมาแล้วก็ต่อด้วยนามสกุลตัวเดียวอย่างเนี้ยจะทำได้หรือไม่ คือถ้าเกิดว่าผมตอบในคอมเมนต์นะครับมันค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าผมไม่ทราบว่าข้อมูลของน้องเขาเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา คนอื่นที่เข้ามาดูจะได้รับความรู้ไปด้วยนะครับอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถตอบได้ก็คือว่า ผมไม่ทราบว่าข้อมูลของคุณนี่นะครับ เป็นแบบไหนอย่างตัวอย่างของผมนะครับก็จะมีทั้งหมด3แบบมาดูอันแรกนะครับ ชื่อก็จะอยู่คอลัมน์หนึ่งนามสกุลก็จะอยู่คอลัมน์หนึ่ง การพิมพ์ก็พิมพ์ปกติก็คือพิมพ์ปุ๊บไม่มีช่องว่างด้านหลังนะครับอย่างนี้ เนี่ย ก็คือ cursor จะอยู่หลังชื่อเราเลยเนี่ย แล้วก็นามสกุลอย่างนี้นะครับนี่คือแบบแรกแต่แบบที่สองเนี่ย ชื่อคอลัมน์หนึ่งนามสกุลคอลัมน์หนึ่งแต่การพิมพ์ชื่อ บางครั้งก็เคาะช่องว่าง3เคาะ2เคาะ ดีไม่ดีนะครับนามสกุลก็มีช่องว่างด้านหน้าอีก หรือไม่ก็ชื่อมีช่องว่างด้านหน้าอีก ซึ่งข้อมูลเนี่ยจะมีความหลากหลาย แล้วอย่างนี้ก็คือสเปะสปะนะครับ ส่วนแบบที่3นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นชื่อกับนามสกุลอยู่ในคอลัมน์เดียวกันสังเกตดูนะครับชื่อคอลัมน์หนึ่งนามสกุลคอลัมน์หนึ่งจะทำได้ง่ายกว่า ถ้าเกิดว่า ชื่อกับนามสกุลอยู่ในคอลัมน์เดียวกันแต่ความยาวของชื่อไม่เท่ากันนะครับเห็นไหม อันนี้ยาว4 5ตัวอันนี้6 7ตัวนะครับอันนี้ก็สั้น บางอันก็เคาะเยอะบางอันก็เคาะน้อย ยาวบ้างสั้นบ้างอย่างนี้ อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับที่เราต้องเจอ ผลลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแบบไหนต้องได้แบบนี้นะครับก็คือตัวเนี้ยเหมือนกันหมดเลย สำหรับฟังก์ชันที่ใช้สำหรับหาคำตอบในคลิปนี้นะครับก็จะประกอบด้วย4ฟังก์ชัน find นี่ไว้สำหรับค้นหาข้อมูล left เป็นฟังก์ชันสำหรับ ตัดข้อมูลจากทางซ้ายหรือว่าด้านหน้าเนี่ยเอามากี่ตัวนะครับฟังก์ชัน right เนี่ยไว้ ตัด ข้อมูลจากทางขวาว่าเราต้องการนับจากทางขวาหรือด้านหลังเนี่ยนับมากี่ตัว สุดท้ายคือฟังก์ชัน trim ไว้สำหรับตัดช่องว่าง หน้าหลังของข้อมูลนะครับ อ่ะเริ่มเลยอย่างเคสนี้ไม่ยากถ้าอยู่คนละเซลล์ แถมไม่มีช่องว่างนะครับง่ายก็คือเท่ากับเซลล์นี้เลยคลิกเซลล์นี้ ไม่ต้องใช้ฟังก์ชันนะครับเพราะเป็นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ ampersand ampersand ก็คือเครื่องหมายมาต่อกันนะครับ ต่อด้วยถ้าเกิดว่าเราต่อด้วยตัวนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับเอา A 2มาต่อด้วย B 2มันก็จะเอา A แล้วก็เอานามสกุลทั้งหมดมาต่อกัน แต่ ต้องการ A ตัวเดียวจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นแล้วเราคลิก B2 ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย มาต่ออย่างนี้ไม่ได้ มันจะได้ทั้งหมดทั้งเซลล์เลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเอา B2 อย่างนี้โดยที่ B2 เนี่ยไม่มีช่องว่างเลยก็ง่ายนะครับก็คือ ampersand ด้วย left left ก็คือเราจะนับมาจากทางซ้ายว่าเราจะเอากี่ตัว left อะไรครับ left ตัวนี้ B2 เอามาแก้1ตัวนะครับก็ใส่คอมมาไป enter ก็จะได้ชื่อและก็นามสกุลตัวเดียว อันนี้ง่ายนะครับ ลากมาเลย จบนะครับตรงนี้ แบบนี้มีการเว้นวรรคมีการเว้นวรรคหน้าชื่อมีการเว้นวรรคหลังชื่อ มีการเว้นวรรคหน้านามสกุลอีกต่างหาก ถ้าใช้เหมือนเดิมจะเกิดอะไรขึ้นเท่ากับเซลล์นี้ ampersand นะครับคือต่อด้วย left แล้วก็คลิกเซลล์นามสกุลนะครับเอามา1 enter เห็นไหมครับมันก็จะไม่ตอบเพราะว่าข้อมูลของเรามีการเว้นวรรค มันเลยผิดพลาดอย่างนี้ บางตัวก็เว้นวรรคข้างหน้าบางตัวก็ไม่มีเลยนามสกุลเพราะเราเอามาตัวเดียวซึ่งอย่างเซลล์เนี้ย ตัวแรกของมันเป็นช่องว่างมันก็เลยไม่โผล่มา แสดงว่าใช้แบบเดิมไม่ได้แล้ว อย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้เลยนะครับถ้ามีช่องว่างเราตัดช่องว่างไม่หมดเลยนะครับก็คือ trim คือตัดช่องว่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังใช้ฟังก์ชัน trim มันจะตัดหมดเลย trim แล้วก็คลิกเซลล์นี้ แล้วก็ ampersand ด้วย คือมาต่อด้วย trim ก็คือ trim เซลล์นี้แล้วก็ enter ไป เห็นไหมครับมันจะต่ออย่างนี้ มันก็จะต่อทั้งหมด เราต้องการเอาตัวเดียวทำอย่างไรนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องใส่ left อีกนะครับ left ก็คือนับจากทางซ้ายนับจากอะไรครับสิ่งที่เราตัดไปแล้วก็คือ trim เนี่ยคือเราตัดช่องว่างมาแล้วนะครับ left ตัวนี้ เอามา1นะครับคือเอามาตัวเดียววงเล็บปิด enter ก็จะได้แบบนี้ ถูกต้องนะครับอย่างนี้ มาดูแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยข้อมูลของเราอยู่ในเซลล์เดียวกัน แต่ว่าปัญหาของมันก็คือมันจะโยเยไปโยเยมา คือชื่อของคนเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้วละครับ อันนี้ชื่อยาวอันนี้ชื่อสั้น แถมบางทีเคาะมากไปอีกเคาะมากกว่าปกติแล้วเราอาจจะเคาะ2เคาะอันนี้อาจจะเคาะ3เคาะ4อย่างนี้ ข้อมูลแบบนี้มั่วไปหมด อันนี้นะครับผมจะดึงเฉพาะชื่อมาก่อน ทีนี้วิธีการทำนะครับ ถ้าเกิดตะกี้ที่เราใช้ trim ตะกี้ที่ผมอธิบายก็คือเท่ากับ trim ตรงเนี้ย มันเป็นการตัดด้านหน้า หรือว่าด้านหลังได้อย่างนี้นะครับ มันยังตัดชื่อออกมาไม่ได้ถ้าเราต้องการจะตัดชื่ออย่างนี้นะครับเราต้องหาตำแหน่งของช่องว่างให้เจอก่อนว่าช่องว่างที่แบ่งระหว่างชื่อกับนามสกุลเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันก็ต้องใช้ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเท่ากับ find ฟังก์ชัน find นะครับ find ช่องว่างนะครับ ก็คืออยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ ตรงนี้คำพูดแล้วก็เคาะหนึ่งเคาะนี่คือช่องว่าง ค้นหาในไหน within text เนี่ยหมายถึงว่าค้นหาใน text นี้ ค้นหาใน text นี้ แต่ text เนี้ยมันจะมีช่องว่างด้านหน้าใช่ไหมครับ เราก็ต้องตัดช่องว่างด้านหน้าหลังก่อนก็คือ trim text นี้นะครับ แล้วก็ comma start num เริ่มที่ไหน เริ่มที่1เลยก็วงเล็บปิด enter นะครับ มันก็จะรู้ว่า อ๋อ ตำแหน่งที่6เห็นไหมครับ นี่ A ไอ้ตัวนี้1 2 3 4 5ช่องว่างอยู่ตำแหน่งที่6ลองลากมาดูซิ อันนี้อยู่ตำแหน่งที่7ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6 B 6ตัวเคาะ1เคาะเป็นตำแหน่งที่7ถูกต้องแล้วนะครับ ถูกต้องแล้ว ทีนี้เราได้ตำแหน่งช่องว่างมาแล้ว เราก็ใช้ฟังก์ชันอะไรต่อครับ ก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เรารู้แล้วว่าช่องว่างอยู่ตำแหน่งที่6ใช่ไหม เราก็บอกว่า left เห็นไหมครับ left อะไรครับ left trim ก็คือต้องตัดด้วยนะ trim อะไร trim text เนี้ย text ตัวเนี้ยนะครับ แล้วเอามาเท่าไหร่ นับมาจากทางซ้ายของ text เนี้ย แต่ text ตัวเนี้ยเราต้องตัดเป็น trim มาก่อน ตัดช่องว่างมาก่อนก็คือใส่ trim เข้าไป เอามาตำแหน่งไหนครับ แต่คีย์ซึ่งเป็นช่องว่างอยู่ตำแหน่งที่6แต่ถ้าเราเอามา6ปุ๊บ มันก็จะติดช่องว่างมาด้วย เราต้องลบด้วย1นะครับ ก็คือเอามาพอดีเป๊ะ อย่างนี้นะครับ มันจะได้ชื่อมา นี่ได้ชื่อมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะ เข้าใจนะครับ ตรงนี้ มาดูในส่วนนามสกุล นามสกุลนี่ค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าข้อมูลของคุณเนี่ย เคาะบ้าง ไม่เคาะบ้าง ชื่อยาวมั่ง ชื่อสั้นบ้าง ดังนั้นการจะตัดนามสกุลของมันเนี่ยค่อนข้างจะยากมาก มันจะมีฟังก์ชันที่เข้ามาช่วยก็คือฟังก์ชันแรกก็คือ len คือนับจำนวนก่อน นับจำนวนของ text ของคุณเนี่ยว่ามีกี่ตัว เท่ากับ len อย่างเงี้ย len text นี้ มันก็จะนับจำนวนว่า อ๋อ text นี้นะมี 15 ตัว 21 ตัวอย่างเงี้ยนะครับ แต่การนับอย่างนี้มันนับทั้งหมด มันรวมช่องว่างมาด้วย ดังนั้นเราต้อง len อะไรครับ เหมือนเดิมก็คือ trim คือตัดช่องว่างหน้าหลังออกไป enter นะครับ ผลลัพธ์ของมันก็จะได้อย่างนี้ นี่คือจำนวนนะครับจำนวนทั้งหมดนะ ผมเคาะไว้จะได้ดูว่าฟังก์ชันแรกที่เราใช้ len ฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องคือฟังก์ชันค้นหาเหมือนเดิมก็คือค้นหาช่องว่าง บางคนถามทำไมไม่นับจากด้านขวามาเลยล่ะ ง่าย มาโง่ทำไมทำอย่างนี้ มันจะนับยังไงครับ จากขวามาเอามากี่ตัว เพราะว่ามันไม่เท่ากันนามสกุลยาวไม่เท่ากัน คุณบอกว่าจากทางขวาเอามา10ตัวอ้าวนามสกุลก็อาจจะมี20หรือว่า3ตัวก็ได้ ก็จะติดชื่อมาด้วยอย่างเงี้ยจะมั่ว ดังนั้นอย่าเพิ่งใช้ฟังก์ชัน right นะครับ find ค้นหาอะไรครับ ค้นหาช่องว่างเหมือนเดิม ค้นหาช่องว่าง ค้นหาที่ไหน ค้นหาในเทคนี้ แต่เทคเนี้ย ถ้าเราค้นหาแบบนี้ในเทคเนี้ย เรายังไม่ตัดช่องว่างหน้าหลัง เราก็ต้อง trim เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย trim ตรงนี้ ก็ถามว่าเริ่มต้นจากไหน เริ่มต้นจากตัวแรก เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ นี่คือตำแหน่งของช่องว่างที่เราเจอนะครับ หลังจากชื่อเห็นไหม อยู่ตำแหน่งที่ 4 ซึ่งเราตัดช่องว่างด้านหน้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้ อันนี้ฟังก์ชันที่ 2 คือฟังก์ชัน find นะครับ ตรงนี้ เมื่อเราได้ตำแหน่งของช่องว่าง และก็จำนวนของ string ทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันนี้เลยก็คือเท่ากับ right r i g h right อะไร ก็คือนับมาจากทางขวา right Cell นี้ แต่เซลล์นี้ผมแนะนำว่าเราต้อง trim เหมือนเดิมก็คือตัดช่องว่างด้านหน้าหลังทิ้งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่เอามาเดี๋ยวมั่วนะครับ เดี๋ยวนับผิด right trim L2 เอามากี่ตัว บางคนบอกว่าเอามาเท่านี้เลยก็คือไฟล์ตะกี้ที่ทำอ่ะ ไฟล์ช่องว่างอย่างนี้นะคอมมาจากช่องว่างของเซลล์นี้นะครับ ก็คือผมลอกสูตรนี้มานะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ดูปรับกลับไปกลับมานะครับ แต่ว่าในนี้อย่าลืมใส่ trim เข้าไปนะครับ trim L2 นะครับ แล้วก็ค้นหาตั้งแต่ตำแหน่งที่อะไรตั้งแต่ตำแหน่งที่ 1 นะครับวงเล็บปิด enter บางคนบอกโอ้ยถูกแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตะกี้ตำแหน่งของการค้นหานี้อยู่ตำแหน่งที่ 6 ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้อยู่เห็นไหมครับ มันนับจากข้างหลังมา6ตัว 1 2 3 4 5 6 หายไปทั้ง 2 ตัวเห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเราลากมามันก็ผิดเลยนะครับ B ก็จะได้ช่องว่างมาด้านหน้าอีก 1 2 3 4 5 6 มั่วไปหมดนะครับ ตรงนี้ใช้ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องต่อด้วยนี้เลยครับก็คือ len trim trim ตัวนี้นะครับ trim ตัวนี้ แล้วก็ trim L2 คือเอาจำนวนทั้งหมดลบด้วยสิ่งที่เราค้นหาไปนะครับ ตรงนี้ enter ไป แล้วก็ลากมาอย่างนี้ ลากมาให้หมดเลยทีครับ ถูกต้องไหมเอาละถูกต้องแล้วนะครับ อธิบายใหม่นะครับ ก็คือเรานับมาจากทางขวาของ L2 คือตรงเนี้ยนับมาจากอะไรครับ จากจำนวนข้อความทั้งหมดตั้งนะครับ ไปลบด้วยตำแหน่งที่เราเจอช่องว่างนะครับเนี่ยตำแหน่งที่เราเจอช่องว่างเมื่อกี้ลบกัน สมมติว่า len ตรงเนี้ยมันมี 15 แต่ว่าตำแหน่งที่เราเจอช่องว่างนี่คือตำแหน่งที่ 6 เพราะนั้น 15 ลบ 6 มันก็จะเหลือ 9 มันก็จะเอามา 9 ตัวก็คือ A ก็จะได้นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ก็จะได้ 9 ตัวก็จะได้ A มาอย่างนี้ พอเราลากมาปุ๊บก็จะได้หมด ผลลัพธ์ก็ง่ายก็คือทำเหมือนตะกี้นะครับ ก็คือเท่ากับ เซลล์นี้ตั้ง ampersand ด้วย left เซลล์นี้นะครับ เอามา 1 enter นะครับ ก็จะได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลของคุณเป็นแบบนี้ อย่าหวังเลยนะครับ ชื่อกับนามสกุลติดกันอย่างนี้ โคตรติงต้องเลยครับ อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ work เพราะมันไม่รู้ว่าอันไหนอันนี้คือชื่อหรือว่านามสกุลติดกันหมดอย่างนี้ไม่ผ่านนะครับ ลบทิ้งนะครับพอจะจบคลิปบางคนบอกว่าเอาทีเดียวเลยได้ไหม บางคนไม่ต้องการแบบนี้ขอ A ตัวเดียวมาเลยได้ไหม เมื่อทำอย่างนี้เสร็จคุณก็ left ได้เลยดีครับ ไม่ต้องมาวุ่นวาย left ไอตัวนี้ทั้งหมดเอามา1ไงครับ เนี่ยก็จะได้ A ตัวเดียว อย่างเงี้ยนะ การใช้ฟังก์ชันพวกนี้มือใหม่นะครับ เราแบบนี้เราอาจจะสับสนงงแดกว่าใช้อะไรบ้าง แนะนำเลยทำไปทีละ step ก็ลองดูนะครับ ยิ่งข้อมูลของคุณมั่วมากเท่าไหร่ การใช้ฟังก์ชันก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก่อนจะทำอะไรก็ตาม เราต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อมนะครับ ข้อมูลต้องอยู่ในสภาวะที่พร้อม เพื่อจะอำนวยความสะดวกในการทำงานของเรานะครับ ยังไงก็ดูคลิปซ้ำๆไปซ้ำมาแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่าง เพื่อจะไปดูคลิปที่ผมอธิบาย พวกฟังก์ชันเหล่านี้อย่างละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ครับสุดท้ายก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือว่าท่านไหนอยากจะคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ